เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวของในคลิปวิดีโอ TikTok กันเนาะขั้นตอนนี้เป็นยังไงนะผมเดี๋ยวก็ให้มาทำตามผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยนะครับผมเวลาได้กดเข้ามาที่ Google กันนะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะว่า KMM ขีดแบบนี้เนาะ แล้วก็พอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะเจอเป็นเว็บไซต์นี้นะครับผมก็ให้ได้กดเข้าไปกันได้ครับที่ในเว็บไซต์เนาะ แล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในเว็บไซต์แล้วผมในเว็บไซต์เขาก็จะมีเราได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะเพื่อสำหรับใครนะผมที่ไม่มีสมาชิกก็ให้สามารถที่จะกดสมัครสมาชิกกันไปได้เลยเนาะ แล้วก็พอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในหน้าต่างการสมัครนะผมเขาจะมีหน้าต่างมาแบบนี้เลยนะผมกับเราสามารถที่สมัครสมาชิกกันไปได้เนาะ แล้วให้กรอกข้อมูลของเราไปแบบนี้แล้วก็มาติ๊กที่ตรงด้านนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมแค่นี้ง่ายๆเป็นการสมัครกันเลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วอยากจะลงชื่อเข้าใช้งานก็มากดลงชื่อเข้าใช้งานในตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะผมแล้วกดลงชื่อใช้งานกันไปเนาะ เรากดลงชื่อใช้งานกันไปได้เลย ได้กดเข้ามากันแล้วผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้ให้กดกลับมาแล้วได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์เราหรือว่าได้ลงชื่อใช้งานมาหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาเนาะที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะผมก็ได้มีหมวดหมู่บริการแพลตฟอร์มให้กับเราสามารถที่จะมาเริ่มทำการกันได้เนาะหรือว่าจะมียอดเงินที่อยู่ในส่วนตรงด้านนี้นะครับผมให้กับเราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะผมที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้และอยากที่จะเติมเงินก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันได้ผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ แล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างการเติมเงินนะผมเขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้เลยนะครับผมให้กับเราสามารถที่จะเติมเงินกันได้เนาะแล้วยังสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ด้วยนะผมต้อง6ช่องทางแบบนี้เลยเนาะใครที่สะดวกสนใจช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะหรือว่าใครที่เติมเงินกันไปได้แล้วแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้วในส่วนของเว็บไซต์ก็ให้สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์กันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ แล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่ในส่วนหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรานะครับผมทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปก่อนได้เลยผมก่อนอื่นเลยเนาะที่แพลตฟอร์ม TikTok แล้วก็เลือกหมวดหมู่นะครับผมเมื่อกี้เราทำการเป็นการเพิ่มยอดวิวคลิป TikTok ก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไปเนาะ พอเลือกกันไม่ได้ที่หมวดหมู่แบบนี้ก็เลือกบริการ บริการก็จะมีเป็นแบบนี้ให้เราได้เลือกเนาะผมก็จะเลือกเป็นอันแรกนี้เลยแล้วกันก็กดกันไปเนาะแล้วพอเลือกกันได้แล้วทั้งหมวดหมู่และบริการแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดกลับมานะผมที่คลิป TikTok ของเราที่เราต้องการจะเพิ่มยอดวิวเนาะผมจะเลือกเป็นคลิปนี้เลยแล้วกันนะผมก็คัดลอกลิงก์มา แล้วพอได้ลิงก์คลิป TikTok เรากันมาแล้วนะครับผมให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ก็ได้แบบนี้แล้วให้ใส่จำนวนที่เราจะเพิ่มไม่ได้เลย ผมก็ใส่ไปแล้วผมพอได้ใส่ทางลิงก์ก็จะได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อมาได้เลยเนาะ แล้วก็พอได้สั่งซื้อกันไปแล้วแบบนี้คำสั่งซื้อของเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะ แล้วผมแล้วแถมยังสามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ในส่วนประวัติการสั่งซื้อกันได้แล้วผมเพื่อมาแจ้งดูยอดออเดอร์ให้เราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้เนาะก็อย่างออเดอร์ที่ผมได้ทำการไปเมื่อกี้นะผมเขาก็แจ้งบอกมาว่าเราดำเนินการแบบนี้เนาะเพียงแต่นี้ง่ายๆก็จะให้รอหรือให้ดูกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะหรือว่าส่วนสำหรับใครผมที่ได้รอกันอยู่แล้วในระหว่างนี้ของเว็บไซต์เนาะแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาดูหมวดหมู่หรือบริการอะไรยังไงเนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ส่วนตรงหน้าต่างตรงนี้กันได้ที่เขาบริการเนาะเผื่อใครใช้งานกันแล้วเกิดสนใจที่อยากดูหมวดหมู่บริการอื่นๆเป็นการเสริมเพิ่มเติมหรืออยากจะเข้ามาดูเป็นการฆ่าเวลาเนาะก็เข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ผมเพราะหน้าต่างตรงนี้เขาได้เป็นการลงหมวดหมู่บริการอะไรทั้งหมดของในเว็บไซต์กับเราสามารถที่จะเข้ามาดูกันได้เนาะ หรือว่าส่วนตรงนี้สำหรับใครผมจะได้เข้ามาใช้งานหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆกันในเว็บไซต์เนาะเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงในการใช้งานก็สามารถที่จะกดกลับมาที่ในส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมแล้วก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้เนาะให้กับเราได้สามารถที่ได้กดคลิกเข้าไปนะครับผมเพื่อมาแจ้งปัญหากับแอดมินหรือสอบถามปัญหากับแอดมินกันได้เนาะเพราะเขาได้ขึ้น2ช่องทางในการติดต่อปัญหากับแอดมินขึ้นมา2ช่องทางนี้นะผมให้เราได้สามารถที่จะเลือกกันได้เนาะหากใครสะดวกสนใจช่องทางไหนก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมกับการติดต่อสอบถามปัญหากับแอดมินเนาะ หรือไว้ในนั้นตรงนี้นะผมใครที่ได้ใช้งานกันไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงเลยได้ใช้งานกันไปแล้วก็ราบรื่นดีไม่ได้มีปัญหาเนาะแล้วใช้งานกันไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาใช้งานเว็บไซต์ตามดูเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ในส่วนตรงด้านนี้กันได้ผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วที่ในส่วนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้เนาะไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักเรานะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนหรือคนรู้จักเราเขาเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์นะครับผมเป็นนี้ง่ายๆเนาะก็ได้เป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะหรือใครที่ยังไม่เข้าใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะมาอ่านรายละเอียดตรงนี้กันได้นะครับผมตรงนี้แล้วเนาะ แล้วเพื่อไม่เสียเวลากันด้วยนะผมเดี๋ยวผมจะลองพาท่านผู้ชมกลับมาดูที่ยอดวิวคลิป TikTok เรากันดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเนาะ เดี๋ยวคลิปที่เราปั๊มไปอยู่ที่2แล้วผมเดี๋ยวผมจะลองดูหน้าจอกันดูเนาะขึ้นหรือยังหรือว่าเป็นไงเนาะ อ๋อแล้วก็นี่เลยนะครับผมหลังจากได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับผมแล้วก็ได้ทำการกันไปเนาะตอนนี้ผมนั่งรอกันสักครู่เนาะตอนนี้ยอดวิวคลิป TikTok เราเขาก็ได้เพิ่มขึ้นมาเต็มที่แล้วแบบนี้แล้วเนาะแล้วก็เหมือนจะมีเป็นการแถมเพิ่มขึ้นมาให้เราได้ด้วยแล้วผมเพิ่มขึ้นมาตั้งเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะ ยอดของเดิมมีอยู่แค่2แล้วผมเราสั่งไป100เขาก็แถมขึ้นมาอีกเท่าตัวหนึ่งเป็น200เลยเนาะแล้ววิธีการขั้นตอนการทำก็ยังง่ายๆแบบนี้ด้วยผมสอนขั้นตอนในการทำเนาะใครได้ดูกันไปแล้วเกิดสนใจที่อยากจะเข้ามาทดลองใช้งานหรือจะเข้ามาทำการอะไรยังไงเนาะก็ให้กดเข้ามาในลิงก์เว็บไซต์ผมที่ผมแปะไว้ให้เพื่อให้ได้เข้ามาใช้งานแล้วเข้ามาทดลองใช้งานกันได้เลยเนาะหรือว่าใครที่ได้เข้ามาใช้งานหรือเข้าทำการอะไรต่างๆแล้วเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องหรือว่ายังไงก็สามารถที่จะไปแจ้งปัญหากับแอดมินในส่วนของการติดต่อแอดมินที่ผมได้สอนกันไปได้เนาะแล้วในส่วนตรงนี้สำหรับใครที่ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์และอยากที่จะใช้งานเว็บไซต์กันแบบง่ายๆก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปพลิเคชันของทางเว็บไซต์กันได้นะผมไปไว้บนแพลตฟอร์มของท่านที่ท่านสะดวกเนาะใครสนใจอะไรยังไงก็สามารถที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งกันได้นะครับผมตามนี้เลยเนาะแล้วก็ในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วด้วยเนาะหากว่าวันนี้ผมพูดอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดกันไปก็ต้องขออภัยกันด้วยเนาะและใครที่ดูจนถึงตอนนี้ไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็เห็นแล้วก็ให้อภัยกันได้ก็ต้องขอบคุณเรื่องที่รับชมเนาะในคลิปวิดีโอวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะครับ